wilsonart ประเทศไทย ผู้นำทางด้านเทคโนโลยีการผลิต และจำหน่ายวัสดุปิดผิวลามิเนต ภายใต้บริษัทแม่ยักษ์ใหญ่จากประเทศสหรัฐอเมริกา ITW และ CD&R จัดงานแถลงข่าวเปิดแผนตลาดลามิเนตปี 57 พร้อมเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุด 3 รุ่น ในงานสถาปนิก 57 เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาโดยคุณอดิศักดิ์ เทียไพรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท wilsonart ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยถึงบริษัทว่าเป็นฐานการผลิตที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกลุ่มบริษัท ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำตลาดลามิเนตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ มีโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานด้านการจัดการ การผลิต คุณภาพสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก สำหรับในปีนี้ wilsonart ประเทศไทยได้มีการลงทุนเพื่อปรับปรุงคุณภาพการบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด มีแผนในการขยายลายการผลิตไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้ครอบคลุมกับความต้องการและการใช้งาน ซึ่งบริษัทคาดว่าจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดภายในประเทศปี 2557 ประมาณ 30-35% และมียอดขายรวมในประเทศและต่างประเทศประมาณ 1,200 ล้านบาท ทั้งนี้ภายในงานแถลงข่าวยังได้มีการเปิดตัวโลโก้บริษัทโฉมใหม่ทั่วโลก โดยโลโก้ใหม่จะสื่อถึงความเป็นคนรุ่นใหม่ กระฉับกระเฉง ทันสมัย เพื่อตอบรับกับนโยบายการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตของบริษัทในอนาคต และยังได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ 3 รุ่น คือ wilsonart Chem Surf แผ่นลามิเนตทนสารเคมี เหมาะสำหรับการใช้งานในห้องปฏิบัติการและห้องปลอดเชื้อ wilsonart Melamine Face Board เหมาะสำหรับงานออฟฟิศเฟอร์นิเจอร์และที่พักอาศัย เช่น หน้าโต๊ะ หน้าเคาน์เตอร์ และ wilsonart Laminate Door ประตูลามิเนต เหมาะสำหรับการใช้งานตกแต่งภายใน ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่พักอาศัย อาคารสำนักงาน โรงแรม และโรงพยาบาลสำหรับในงานสถาปนิก 57 ทางบริษัทได้ทุ่มงบประมาณมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ในการจัดสร้างบูธ โดยได้รับเกียรติจากมัณฑนากรที่มีชื่อเสียงมาเป็นผู้ออกแบบ คือคุณบุญเลิศเหมวิจิตรพันธ์ ซึ่งได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากการนำชิ้นงานลามิเนต ที่สามารถแปลงวัสดุมาใช้ได้ในหลายรูปแบบ และนำมาร้อยเรียงกัน โดยถักทอจนกลายเป็นโครงสร้างที่มีพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้เกิดความสามัคคี ทั้งนี้หลังจากเสร็จการแสดงสินค้าทางบริษัทจะมอบวัสดุลามิเนตทั้งหมดในงาน ให้แก่ศูนย์ศิลป์สิรินธรจังหวัดเลย และโรงเรียนศรีสงครามวิทยาอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงอาคารและสถานที่ที่ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้มีส่วนร่วมตอบแทนสังคม